สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆชาร์จ แบตเตอรี่บล็อกไฟฟ้านะครับผม ชาร์จแบตเตอรี่บล็อกไฟฟ้านะครับผมปัญหานี้ มันเป็นปัญหาที่ ไม่คิดนะครับผมว่ามันจะเป็นปัญหาได้นะครับผมการชาร์จแบตเตอรี่บล็อกไฟฟ้า ก็คือ แบตเตอรี่เนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานนะครับผม แบตเตอรี่ลูกหนึ่งอ่ะแซนโตใช้ได้นานแล้วทีเนี้ย มันก็ไม่ค่อยได้ชาร์จนะครับผม แล้วพอถึงขั้นตอนการชาร์จเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมแซนโตชาร์จแล้วมันไม่เข้านะครับผม หรือว่าเราไม่ได้อ่านคู่มือด้วยก็เป็นไปได้นะครับผมไม่รู้ว่าชาร์จยังไงนะครับผมปกติแล้วแซนโตจะ อ่าถอดนะครับผม ถอด พอไฟฟ้าก็จะใส่ ปึ๊บใส่แบบนี้นะ ใส่แบบนี้เวลาถอดนะครับผมแล้วก็จะบีบด้านข้างแล้วก็ สไลด์ออก บีบด้านข้างก็สไลด์ออกแบบนี้ครับผม ตัวใหญ่ก็เหมือนกันครับผมตัวใหญ่ก็บีบด้านข้างก็สไลด์ออกตัวใหญ่นี่แซนโต้รัด cable tie ไว้ครับผมเพราะว่า แซนโต้เคยยิง ตัว torsion bar นะครับผมแล้ว น็อตมันรูดนะครับผมแล้วมันก็ดีดนะครับผม ดีดทั้งบล็อกทั้งมือคนนะครับผมกระเด็น โห torsion bar นะครับผมทุกคนคิดดูมันดีดแรงแค่ไหนครับผม อ่ามันเลยทำให้ตัวแบตนี่หลวมนะครับผม ตัวแบตนี่หลวมนะครับผมก็เลยต้องรัดไว้นะครับผมเวลายิงมันกระแทกแล้วมันหลวมนะครับผมอันนี้เป็นอ่าข้อผิดพลาดของเซนโตเองนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับอ่า product เขาแต่อย่างใดนะครับผม ทีเนี้ยพอเซนโตถอดออกมาแล้วนะครับผมถอดออกมาแล้ว วิธีการที่เซนโตชาร์จก็จะทำแบบนี้นะครับผม ใส่แบตเตอรี่นะครับผม ใส่แบตเตอรี่ ปุ๊บลงแบบนี้นะครับผม ใส่แบตเตอรี่ลงแบบนี้ นะ แบบนี้ จึ๊บ แล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กเสร็จ ไฟมันจะโชว์ใช่ไหมไฟมันจะขึ้นสีแดงถ้าเต็มก็จะเป็นสีเขียวแต่ปรากฏว่ามันไม่ชาร์จนะครับผม เซนโตก็เอ่อไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ชาร์จนะครับผม แต่เซนโตจะบอกว่า วิธีการนะครับผม ให้เราเสียบปลั๊กก่อนนะครับผม ให้เราเสียบปลั๊ก ที่ตัวชาร์จก่อน เสียบปลั๊กที่ตัวชาร์จก่อนแล้ว เราค่อยเอา ตัว แบต มาใส่ แบบนี้ นะครับผม มันถึงจะชาร์จให้ นะครับผมเอ่อเซนโตก็ไม่เข้าใจว่ามัน ทำไมไม่ชาร์จให้ทำไมไม่ชาร์จนะผมเอ่อ อยู่ครึ่งวันนะผมไม่ชาร์จนะครับผมเซนโตก็ เออคิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็มันเสียหรือเปล่าแต่ว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาแรกปัญหานี้ มันเคยเกิดขึ้นกับบล็อกตัวใหญ่เซนโตซื้อบล็อกตัวใหญ่มาก่อนนะผมแล้วค่อยซื้อบล็อกตัวเล็กบล็อกตัวใหญ่พอหมดก็ไปชาร์จก็เจอปัญหาเดียวกันนะผมเซนโตเลยคิดว่ามันไม่น่าจะเสียมันน่าจะเป็นที่วิธีการชาร์จของเรานะผมว่าเราชาร์จไม่ถูกต้องหรือเปล่านะอ่าเซนโตก็เลยถอดแบตออกนะผมแล้วก็เสียบปลั๊ก ใส่แบต ปุ๊บชาร์จปกตินะผมอ๋อเซนโตถึงรู้ว่า เวลาชาร์จนะผมให้เสียบ ปลั๊กไฟก่อนนะผม เสียบปลั๊กไฟก่อน เสียบปลั๊กไฟจึ๊บแล้วค่อยมา ใส่แบตนะครับผม จึ๊บ แค่นี้เองครับผมแค่นี้เลยไม่ได้ยุ่งยากเลยครับผมแต่ว่าปัญหานั้นที่ชาร์จไม่เข้านี่เซนโตเสียเวลาไปครึ่งวันนะครับผมอ่ะเผื่อน้องๆนะครับผมเจอปัญหาชาร์จแล้วไม่เข้านะผม อ่า ก็หรือว่าเซนโตโง่เองก็ไม่รู้นะครับผมแต่น้องๆเออไม่เคยเจอปัญหาพี่ผมใช้ไม่เคยเจอปัญหาเลยพี่โง่เองหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะผมเออเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ชาร์จบ่อยครับเอาตรงๆเลยเซนโตไม่ค่อยได้ชาร์จบ่อย ลูกนี้นะครับผมชาร์จครั้งที่สองนะผม เพิ่งชาร์จครั้งที่สองนะครับผมเออ ก็ มันไม่ค่อยได้ชาร์จบ่อยนะไม่ง่ายก็เลยไม่ได้ดูเยอะนะครับผมว่ามันจะต้องมีขั้นตอนอะไรมั่งเนาะชาร์จแบตเราก็ไม่คิดว่ามันจะ เอ่อมีขั้นตอนซับซ้อนนะครับผมก็ เลย เจอปัญหานี้มาครับผมก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะเผื่อน้องๆเจอปัญหานะผมเออเฮ้ยเครื่องพังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมอ่าก็ ถ้าคุณน้องๆอ่ะชาร์จ อย่าง step แรกเหมือนเซนโตนะครับผมชาร์จไม่เข้าแน่นอนต้อง step สองนะผมเสียบปลั๊กก่อนแล้วใส่แบตนะครับผมถึงจะชาร์จเข้าอ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะคนเราก็ไม่ได้เก่งสักทุกอย่างนะครับผมเนาะก็ มีรู้มั่งไม่รู้มั่งเนี่ยสะสมกันไปนะครับผมก็เราก็สะสมประสบการณ์กันไปเนาะ อ่ะอันไหนที่ยังไม่เคยทำก็หัดเรียนรู้กันไปเนาะน้องๆก็เช่นกันนะครับผมอ่ะ ก็ น้องๆคนไหนมีวิธีการ เอ่อ ที่มันสามารถจะใช้บล็อกได้แบบ เอ่อให้มันได้คงทนยาวนานยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ให้น้องๆคนอื่นๆเขาได้รู้กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์ใต้วิดีโอเซนโตได้เลยเซนโตก็จะมาอ่านดูว่า เฮ้ยมันจะมีวิธีการไหนที่เราจะใช้ให้มันทนุถนอมได้ทนที่สุดนะครับผมเซนโตก็เพิ่งเคยซื้อเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ใช้ไปแบบ เอ่อ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนกันแต่ยิงก็ยิงอย่างเดียวเหมือนกันนะครับผมอ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม